หมาชิบะกับไก่ทอดนักมายากล วันหนึ่งหมาชิบะเจอนักมายากล นักมายากลเอาจานออกมาพร้อมไก่ทอดยื่นให้ หมาชิบะดีใจจะได้กินไก่ทอด แต่ว่านักมายากลก็เอาผ้ามาคลุมไก่ทอดไว้ แล้วพอดึงผ้าออกมาไก่ทอดก็หายไปเลย หมาชิบะเสียใจทำไก่หายงั้นก็ไม่ได้กินนะสิ เมื่อหมาชิบะเล่นเส้นด้าย วันหนึ่งหมาชิบะเห็นก้อนเส้นด้ายอยู่บนพื้น ก็เลยเอามากลิ้งเล่น มัมมี่มาเห็นหมาชิบะเล่นกับเส้นด้าย ก็เลยเอาเส้นด้ายมาเยอะๆให้หมาชิบะเล่นจะได้สนุกขึ้น แล้วก็โยนใส่หมาชิบะเส้นด้ายพันกันไปหมดเลย แม่มดเดินมาตกใจเห็นเส้นด้ายยุ่งกันทั่วบ้านเลย หมาชิบะเจอนักฝึกสัตว์ นักฝึกสัตว์บอกหมาชิบะว่าถ้าทำตามคำสั่งได้จะให้ไก่ทอดกินหมาชิบะดีใจมากก็เลยเห่ายอมทำตาม นักฝึกสัตว์บอกว่าให้โดดลอดห่วงนี้ให้ได้ แต่พอหมาชิบะพยายามจะโดดลอดห่วงก็ล้มไม่เป็นท่า นักฝึกสัตว์บอกว่าไม่เป็นไรลองอีกรอบก็ได้ แต่ว่าหมาชิบะก็ล้มไม่เป็นท่าอีกที นักฝึกสัตว์บอกว่าความพยายามอยู่ที่ไหนความสำเร็จอยู่ที่นั่น หมาชิบะบอกว่าไม่เอาแล้วไม่เอาไก่ก็ได้ เมื่อหมาชิบะคาบทอง วันหนึ่งหมาชิบะขุดเจอทองอยู่ในสวน ก็เลยคาบเล่นแล้วก็เดินเล่นในเมือง แต่พอคนเห็นก็วิ่งไล่ตามหมาชิบะทันที หมาชิบะวิ่งนานกว่าจะหนีได้เหนื่อยเลย แล้วก็มีชายคนหนึ่งนั่งลงเอาไก่ทอดให้กิน หมาชิบะดีใจมากได้กินไก่ทอดคลายเหนื่อย แล้วหมาชิบะก็นั่งลงกินไก่ทอด แล้วพอกินเสร็จทองก็หายไปทันที เมื่อหมาชิบะกับเอเลี่ยนเล่นฟองสบู่ วันหนึ่งเอเลี่ยนมาเป่าฟองสบู่เล่นกับหมาชิบะ หมาชิบะก็กระโดดไล่จับฟองสบู่เล่น จับฟองสบู่แล้วฟองสบู่ก็แตก และเอเลี่ยนก็บอกว่าอยากเล่นฟองสบู่แบบไม่แตกไหม หมาชิบะเห่าว่าก็ดีจะได้เหมือนเล่นลูกบอลเยอะๆ และเอเลี่ยนก็กดปุ่มปุ่มหนึ่ง แล้วฟองสบู่ก็เปลี่ยนกลายเป็นลูกแก้วหล่นทับหมาชิบะ เมื่อหมาชิบะจะเปิดขวดโค้ก วันหนึ่งหมาชิบะเจอขวดโค้กหล่นอยู่บนพื้น หมาชิบะก็เลยจับกัดขวดโค้กกะจะเปิด มันไม่นั่งลงแล้วบอกว่าเดี๋ยวเปิดให้เอาไหม หมาชิบะก็เลยเอาขวดโค้กให้ และมัมมี่ก็เขย่าขวดโค้ก แล้วก็ฉีดน้ำโค้กใส่หมาชิบะ เมื่อหมาชิบะเล่นหิมะ วันหนึ่งหมาชิบะเจอหิมะตก และหมาชิบะก็มองเห็นหิมะอยู่บนพื้นเต็มไปหมด หมาชิบะก็เลยเล่นกับหิมะ พอเล่นไปเล่นมาไปเรื่อยๆหมาชิบะโผล่หน้ามา แล้วก็เห็นว่าหิมะที่เยอะรอบๆหายไปหมดเลยสงสัยละลายหายไปหมด เอ๊ะแล้วทำไมมันมีหิมะอยู่ในประเทศไทย เมื่อหมาชิบะเข้าบ้านหลบฝน วันหนึ่งฝนตกแรงหมาชิบะวิ่งหนีฝน หมาชิบะเจอบ้านหลังหนึ่งมีประตูเปิดกว้าง หมาชิบะก็เลยวิ่งเข้าบ้านไปหลบฝน และอยู่ๆประตูก็ปิดทันที ทำให้หมาชิบะไม่สามารถออกได้ แดดออกแล้วแต่หมาชิบะโดนขังอยู่ในบ้านสงสัยผีหลอก และแม่มดก็เปิดประตูเข้ามา หมาชิบะดีใจมากแม่มดเปิดประตูทำให้ออกได้แล้ว เมื่อหมาชิบะนอนบนพื้น วันหนึ่งหมาชิบะนอนอยู่บนพื้น แม่มดเห็นหมาชิบะนอนอยู่บนพื้นก็เลยคิดว่า มาตัดผ้าทำเป็นเตียงให้หมานอนดีกว่า แล้วก็ได้ที่นอนนุ่มๆให้หมาชิบะนอน หมาชิบะดีใจมีที่นอนดีๆหมาชิบะเลยไปนอนอยู่ในที่นอนนุ่มสบาย แต่ว่าที่นอนมันอุ่นเกินไปร้อนไปนอนบนพื้นเย็นกว่า เมื่อหมาชิบะเจอตุ๊กตากระต่ายหลอน วันหนึ่งหมาชิบะเจอตุ๊กตากระต่ายอยู่บนพื้นตอนกลางดึก หมาชิบะก็เลยเอาตุ๊กตามากัดเล่น แล้วตุ๊กตากระต่ายก็ลอยตัวขึ้นมีตาสีแดง แล้วตุ๊กตากระต่ายก็วิ่งไล่หมาชิบะหมาชิบะวิ่งหนี พอหมาชิบะมองกลับไปข้างหลัง ก็เห็นผีถือตุ๊กตากระต่ายอยู่ หมาชิบะก็เลยวิ่งเห่าไล่ผี เมื่อหมาชิบะเดินบนน้ำ วันหนึ่งหมาชิบะเจอเม็ดยาแปลกๆอยู่บนพื้น หมาชิบะก็เลยกินดู หมาชิบะอยากจะข้ามแม่น้ำนี้ หมาชิบะลงน้ำดูปรากฏว่าตัวเองเดินบนน้ำได้หมาชิบะสบายเดินข้ามแม่น้ำได้เลย นอนบนแม่น้ำก็ได้ผิวน้ำเย็นดี แต่นอนนานไปหน่อยยาหมดฤทธิ์หมาชิบะจมน้ำ หมาชิบะกับลูกไก่ วันหนึ่งหมาชิบะเจอไข่อยู่บนพื้น และไข่ก็ฟักมีลูกไก่ออกมา หมาชิบะตกใจเห็นลูกไก่ออกมาจากไข่ แล้วลูกไก่ก็กระโดดขึ้นหัวหมาชิบะหมาชิบะตกใจหมาชิบะก็วิ่งเล่นโดยมีลูกไก่อยู่บนหัว แม่ไก่เห็นหมาชิบะกระโดดถีบหมาชิบะทันทีนึกว่าลักพาตัวลูกไก่ เมื่อหมาชิบะกระโดดสูงสูง วันหนึ่งชายลึกลับอยากทดสอบประสิทธิภาพของยาวิเศษทำให้กระโดดสูงก็เลยเทผสมกับอาหารหมา แล้วก็เอาอาหารหมาให้หมาชิบะ และหมาชิบะก็กินอาหารหมา และหมาชิบะก็เดินจากไป สักพักหมาชิบะเห็นแมวส้มอยู่บนหลังคา พอหมาชิบะจะไล่ตามก็รู้สึกตัวว่าตัวเองกระโดดสูงมาก กระโดดสูงทำให้สามารถไล่แมวส้มอยู่บนหลังคาได้แต่ว่าถึงกระโดดสูงแต่ก็กระโดดไม่เก่งเท่าแมวส้มอยู่ดีแล้วก็ตกหลังคา เมื่อหมาชิบะกับมัมมี่เล่นแป้งเย็น วันหนึ่งมัมมี่เห็นแดดในอากาศร้อน แล้วแป้งออกมาเป็นแป้งเย็นทาแล้วเย็น แล้วมัมมี่ก็เทแป้งเย็นใส่หมา แล้วมัมมี่ก็เล่นแป้งเย็นฟุ้งไปทั่ว หมาชิบะก็รู้สึกเย็นดีแล้วก็เล่นแป้งไปด้วย แต่ว่าเล่นแป้งไปมาไม่ระวังแป้งเข้าตาแสบตา เมื่อแม่มดอาบน้ำหมาชิบะ วันหนึ่งหมาชิบะตัวสกปรกมาก แม่มดเห็นตกใจ แม่มดก็เลยจับหมาชิบะแล้วว่าจะไปอาบน้ำ แม่มดได้ปรุงแชมพูวิเศษไว้จะทดลองใช้ดู แม่มดก็เลยอาบน้ำให้หมาชิบะโดยใช้แชมพูนี้ พออาบเสร็จหมาชิบะขนฟูขนยาวมากเลยอย่างกับหมาปอม เมื่อหมาชิบะขี่เฮลิคอปเตอร์ วันหนึ่งเอเลี่ยนกับแฟรงเกนสไตน์มาสร้างสิ่งประดิษฐ์สร้างเฮลิคอปเตอร์เล็กๆให้หมาขี่ได้ แล้วก็ให้หมาชิบะขี่เฮลิคอปเตอร์หมาชิบะขับเฮลิคอปเตอร์ลอยขึ้นหมาชิบะตกใจมาก หมาชิบะก็ขับเฮลิคอปเตอร์บินไล่นกบินไล่นกไม่ระวังไปชนต้นไม้ติดอยู่บนต้นไม้ ทำเฮลิคอปเตอร์เสียตกลงบนพื้นเลย ให้หมาขับก็เป็นอย่างนี้แหละ เมื่อหมาชิบะเจอเต่า วันหนึ่งหมาชิบะเดินเล่นอยู่ในสวน และหมาชิบะก็เจอเต่าเดินอยู่ หมาชิบะคิดว่าคงจะหลงมาจากบ่อน้ำ ก็เลยคาบเต่าและเดินไปที่บ่อน้ำ แล้วก็ปล่อยเต่าไว้ที่บ่อน้ำ เต่าบอกว่าเอากลับมาทำไมต้องเดินใหม่เลย เมื่อหมาชิบะขี่เรือดำน้ำ วันหนึ่งแฟรงเกนสไตน์กับเอเลี่ยนประดิษฐ์เรือดำน้ำให้หมาขี่ได้ แล้วก็ให้หมาชิบะขี่เรือดำน้ำ และหมาชิบะก็ขี่เรือดำน้ำลงไปในใต้ทะเล แต่ว่าหมาชิบะขี่ไปเจอปลาฉลามน่ากลัว หมาชิบะกลัววิ่งไปกดปุ่มมั่วซั่วในเรือดำน้ำ และเรือดำน้ำก็แปลงร่าง แล้วก็สามารถยิงปืน missile ได้ และ missile ก็ยิงใส่ปลาฉลาม หมาชิบะขึ้นมาบนบกพร้อมกับปลาฉลาม เมื่อหมาชิบะกับมัมมี่เล่นฟุตบอล วันหนึ่งหมาชิบะเห็นลูกฟุตบอลอยู่บนพื้น มัมมี่เดินมาบอกว่ามาเล่นฟุตบอลกันเตะให้เข้าประตู หมาชิบะก็เลยเล่นฟุตบอลเตะลูกบอลแล้วจะเอาให้เข้าประตู แต่แล้วมัมมี่ก็มาขวางประตู หมาชิบะบอกว่ามาขวางประตูทำไม มัมมี่บอกว่านี่แหละวิธีการเล่นต้องมาขวางประตู หมาชิบะสงสัยว่ามาขวางกันทำไม หมาชิบะเสียบไม้ลูกชิ้น วันหนึ่งนักฝึกสัตว์มาเปิดโชว์ขายลูกชิ้น ให้หมาชิบะคาบลูกชิ้น แล้วก็เอามาเสียบไม้ได้เป็นลูกชิ้นไม้ ผู้คนตกใจหมาเสียบลูกชิ้นได้ยังไง แต่พอเอาลูกชิ้นให้คนกิน คนไม่กินว่าอย่าแยงน้ำลายหมา หมาชิบะก็ดีใจได้กินลูกชิ้นที่เหลือ